ครับสวัสดีพ่อแม่ FC เราอีกสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเอาเช้านี้นะครับเช้าวันอังคารที่3นะครับกันยายนนะครับก็ได้มา ติดตามกิจ วัดกิจนิมนต์หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเนาะ ได้มาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่นะครับเนาะแม่ครัวนะครับเตรียม ประกอบอาหารนะครับเนาะ ครับ ถวายนะครับนู้นนะครับ เตรียมบอลนางหวาน <laughs> เอาไว้นะครับเนาะก็จะได้แกง นางหวานแกงฟักทองเนาะอาหาร บ้านครับถวายหลวงปู่ครับ มีญาติโยมมาอาบน้ำมนต์นะครับหลวงปู่ก็ไปตามพระนะครับมาอาบน้ำมนต์ให้ญาติโยมนะครับหลวงปู่ ทำพิธีปลุกเสกแล้วนะครับสำหรับน้ำมนต์นะครับเนาะให้ญาติโยม ให้พระลูกวัดนะครับได้อาบน้ำมนต์ให้นะครับเนาะครับ ครับหลวงปู่ก็ ใกล้จะถึงวัน เกิดหลวงปู่นะครับเนาะในปีนี้นะครับเวียนมาจบครบอีกวาระหนึ่งนะครับในวันที่15กันยายนนะครับเดือนนี้นะครับเนาะ15กันยาครับ ศิษยานุศิษย์นะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับญาติโยมนะครับที่ทราบข่าวนะครับก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ใครจะมาร่วมพิธีนะครับแสดงมุทิตาจิตนะครับวันเกิดหลวงปู่ก็เรียนเชิญนะครับที่วัดแสนสุขนะครับเนาะ ครับในช่วงภาคเช้านะครับก็จะมีพิธี ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับมีพิธีแสดงมุทิตาจิตนะครับช่วงบ่ายนะครับก็จะมีพิธี พุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคล3รุ่นด้วยกันนะครับเนาะก็เรียนเชิญนะครับมาร่วมพิธีได้นะครับเนาะในวันเวลาดังกล่าว ครับ ก็จะมีเจ้าภาพโรงทานนะครับหลายๆเจ้าภาพนะครับ ได้นำอาหารหวานข้าวนะครับมาร่วมนะครับพิธีนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับเจ้าภาพ โรงทานหลายๆท่านนะครับเนาะที่จะนำมานะครับเนาะ เห็นว่าจะมีแจกวัตถุมงคลด้วยนะครับในวันนั้นนะครับเนาะครับ ครับและในช่วงงานกฐินนะครับ ปีนี้นะครับทางวัดนะครับก็ได้ เจ้าภาพองค์กฐินนะครับเป็นเจ้าภาพให้นะครับคุณยงยุทธนะครับพร้อมครอบครัวนะครับ ที่ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับเนาะ มาเป็นเจ้าภาพนะครับ องค์กฐินนะครับก็ เป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับที่นับถือ นะครับหลวงปู่นะครับ ท่านมีจิตเป็นกุศลนะครับเมื่อช่วงพระป่าที่ผ่านมานะครับพระป่าโรงเรียนนะครับที่ โรงเรียนบ้านกลึงนะครับอำเภอโนนสูงนะครับ ครับเฮียยงยุทธหรือพี่ยงยุทธนะครับพร้อมครอบครัวก็ได้ถวาย ปัจจัยให้หลวงปู่นะครับ 50,000 บาทนะครับนำไปมอบ ให้กับทางโรงเรียนนะครับให้หลวงปู่นะครับแล้วแต่หลวงปู่จะนำไปที่ไหนนะครับหลวงปู่ก็นำไป นะครับมอบให้ทางโรงเรียนนะครับบ้านกึ่งนะครับซึ่งอยู่อำเภอโนนสูงนะครับเป็นโรงเรียนเขตบ้านเก่านะครับเนาะ ครับแล้วก็ มาเป็นเจ้าภาพองค์กฐินให้อีกนะครับ อนุโมทนาสาธุกับ เฮียยงยุทธหรือพี่ยงยุทธนะครับพร้อมครอบครัวนะครับให้ ครอบครัวท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ ด้วยบารมีหลวงปู่สุขนะครับเนาะ ครับสำหรับ กฐินนะครับก็26 27นะครับเนาะ26 27ตุลาหรือพฤศจิกาเนาะผมลืมๆครับขออภัยด้วยนะครับเนาะที่ จำไม่ค่อยมันเท่าไหร่เนาะ <laughs> เดี๋ยว จะ แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ หลังออกพรรษาเนาะครับเนาะ หลังออกพรรษาก็ช่วงวันที่16 27เลยนะครับเนาะ
นี่โตมอน
ครับหลวงปู่ก็ไป กุฏินะครับไปกุฏินะครับน่าจะไป ปลุกเสกนะครับเป็นได้มงคลต่างๆนะครับที่ จะได้ นำเอาไว้ ผูกแขนให้กับญาติโยมนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับที่มากราบในแต่ละวันนะครับเนาะครับ ในช่วงเวลา 9 นาฬิกานะครับเป็นต้นไปก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเนาะ ครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องทรงชาแนลนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะถึงหมื่น <laughs> ฝากกดติดตามนะครับสำหรับ FC หลาอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC ช่องทรงชาแนลนะครับ ตลอด FC นะครับของ หลายๆช่องศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง เพียงยุทธนะครับแมตติงนะครับเนาะ ช่องการชัยวิไลศิลป์นะครับช่องธนดลคนขับรถบัสนะครับช่อง บ่าวตุ้ยนะครับเนาะ <laughs> และอีกหลายๆช่องนะครับเนาะ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับเนาะให้กำลังใจนะครับเนาะเดี๋ยวในช่วง เปิดวงแล้วหลัง จะเข้าสู่หน้าหนาวนะครับก็จะได้เริ่มติดตามนะครับเนาะ <laughs> เริ่มติดตามงานนะครับในช่วงนี้ก็ยัง มีงานนะครับทั้งหมู่บ้านทั้งชุมชนมากมายนะครับเนาะครับ ก็ได้ติดตามทาง YouTube ทางเพจนะครับ วันที่ 21 กันยานะครับเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งนะครับในการ ทำ ฉากใหม่นะครับเวทีนะครับปรับปรุงใหม่ อลังการงานสร้างอีกเช่นเดิมนะครับท่านจะเห็นได้จาก สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่ผ่านมานะครับร้านแตกนะครับเนาะของพ่อแม่ FC นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิดนะครับหรือ ด้านหน้าเวทีนะครับ ให้กำลังใจกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ FC แทนนะครับผู้บริหารนะครับ คือบอสโจซอนุชแล้วก็เฮียหน่อยนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับเนาะ แล้วก็มีข่าวดีนะครับบอสโจก็จะ ทำเพลงนะครับมอบเพลงนะครับจะ จัด ให้อาลาอุ๋งอิงเรานะครับ2เพลงด้วยกันนะครับเนาะเห็นอาจารย์ บิ๊กภูมิลินครับผมครับครับอ้าวครับบิ๊กภูมิลินนะครับที่ ได้มา ตามน่าจะเป็นอาจารย์บิ๊กนะครับเนาะ เจ้าของผลงานเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับเนาะ ที่โด่งดัง นะครับก็ฝากติดตามให้กำลังใจเช่นเดิมนะครับเนาะ แม้เพลงช่องทรงชาแนลจะยังไม่ได้รับการพิจารณานะครับก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับเนาะ <laughs> เก็บไว้นะครับ เดี๋ยว คอยดูว่าจะมีศิลปินท่านไหนนะครับ ที่จะนำไปร้องนะครับ เพลงที่แต่งไว้นะครับ ก็มีประมาณ 10 กว่าเพลงนะครับเนาะ ด้วยใจรักด้วยใจรัก <laughs> ครับเมื่อวานก็ได้ไป <laughs> ส่งแม่บ้านนะครับ ไปเข้าป่าหาเห็ดนะครับก็ได้แกงนะครับ ก็จะมีเห็ดโคนเห็ดไข่อะไรเห็ดอะไรเห็ดนะครับเนาะก็ โอเคอยู่ครับ เริ่มงอกนะครับ คนก็เยอะนะครับเนาะคนก็เยอะยุงก็เยอะ <laughs> โอ้ ครับ เดี๋ยวในช่วง9 โมงนะครับ จะได้ถวายภัตตาหารพร้อมกันเนาะครับเนาะ แม่ครัวก็กำลังเร่งมือนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรงชาแนลนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจนะครับ ทางช่องทรงชาแนลนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ